ຜູ້ຈາມກໍໄດ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອັນນ່າ ແຕ່ເຮົາອັນນ່າ ມາປ້ອນບາດຢາດນ້ຳຢູ່ປ່າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ປ່າມາເຊີບາດ
ພໍດີມາ ອັນນັ້ນ
ມາອອກພັນສາເນາະ
ມາອອກພັນສາ ເພາະວ່າຢູ່ເຂດບ່ອນເຮົາອັນນ່າ ຫາຢູ່ຫາກິນ ຄລິບຜ່ານມານີ້ຫັ້ນນະ ມີຖ້ຳ ອັນນ່າ ເພິ່ນເຮັດເອົາພະເອົາພີລະມາໄວ້ ສະໄໝແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນພຸ້ນລະ ຄືຊິແມ່ນອັນນ່າ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝປະເທດລາວເຮົາອັນນ່າ ຊົງອັນນ່າ ມີເກີດເສິກເກີດເສືອພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າຈະຫຼາຍຮ້ອຍກວ່າປີພຸ້ນລະ.
ພໍ່ແມ່ຍັງນ້ອຍ.
ບັດນີ້ລະ ພະຢູ່ນີ້ກະເພິ່ນບໍ່ຍ້າຍໄປຊິເລີ ເພິ່ນກະຊິເຮັດບ່ອນອັນນ່າ ໄວ້ກະລາບູຊາຢູ່ນີ້ ພະອັນນີ້ຢູ່ນີ້ກະຫຼາຍອົງຢູ່ໄດ໋ ເພິ່ນນັ້ນ ອັນນ່າ ເອົາມາໄວ້ຢູ່ນີ້ ແລ້ວກະມີບາດ ບາດກະ ບາດເກົ່າສາມສີ່ໜ່ວຍ ບາດເກົ່າທີ່ອັນນ່າ ຄູບາອາຈານເພິ່ນໄດ້ມາອັນນ່າ ມາຢູ່ນີ້ແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຮົາກໍນອນຢູ່ນີ້ມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ນອນຢູ່ລົດໄຖເລີຍ
ນອນຍາກ
ນອນຢູ່ລົດໄຖເລີຍ. ແລ້ວກະ 3 ໂມງເຊົ້າ 3 ໂມງເຊົ້າກະພາກັນລຸກ ພາກັນລຸກ ພາກັນຕື່ນໄປຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ຊ່ອຍເພິ່ນ
ແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ
ແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ ປ້ອນບາດຢາດນ້ຳ. ອີກຈັກໜ້ອຍແຕ່ເຮົາກະໄປຫາປ້ອນບາດ ປ້ອນບາດນຳເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນແນວໃດກະຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວແຕ່ເຮົາກະຊິໄປປ້ອນບາດນຳເພິ່ນລະ.
ຕໍ່ໄປ.
ບ້ານນ້ຳມາໄປຫາລຸງໄປກໍໄດ້.
สาธุนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าวขาวเหมือนดอกโบ ยกขึ้นเพ่งโห ตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์ มุ่งตรงพระสิอาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้หมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ได้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าพุ้นเทอญ สาธุ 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 ปาริสุทโธ อนุโมทามิ อัตถิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสนกัลยาณัง สัตถัง สัพพยัญชนะ เกวลาปริสุทธัง พรหมจาริยัง ปกาเสสโน ปกสารัตนัง กโรมา
มา
เจ้าเหลียวมาแล้วเห็นบ่ไห ไหน้อย
เหลียวมาแล้วเห็น
แปลกแท้เนาะ นะ โอ้ ไหสมัยบูฮาน
เป็นไหอะไร
ไห 100% เลยได้ เพิ่นเห็นแล้วบ่
ยังนะ ตอนนี้บ่เห็นดอก
อีหลีได้ ไม่ได้คิดโตได้ ไหน้อย เดี๋ยวจักหน่อยจึงเฮือเพิ่นมาเบิ่งนะ นี่พี่น้อง นะ ไห วัตถุโบราณ มีโง่งอีกนะ
มีโง่ง
เนาะ โง่งหรือว่านี่วะเนาะ แม่นบ่เนาะ โง่ง
นั่นกุดเอาเนาะ
ให้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเหล้าเนาะ ส่ำยังน้อยแท้เนาะ
มีเลขปะ
จังว่า
เลขก็เห็นจำข้างนี้นะ
เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นอันน่ะได้มาควัดเบิ่งก่อน บ่ฮู้ว่าเป็น
อาชาทวาลทะเย ระปะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต โอกาสา ขะมะมิ ภันเต สาธุ
สาธุเด้อ ละมื้อนี้ก็แม่นว่า
คุณพระพุทธธรรม คุณพระสังฆเจ้า คุณ มื้อนี้ก็แม่นว่ามื้อ
นี่เพิ่นอยู่เนินนะ ควักเบิ่งบัด ควักเบิ่ง
เป็นหูเลยเนาะ หูเบิ่ง
นั่น เอาควักมาเบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวมี
เอาไม้ควักดินออกฮะ ยังล้าง
เอ้ย บ้านนี้ก็เย็บไปเย็บมาอยู่ เกดอกไฟ เตาพระน้ำ เขาท่าน้ำพระนะ
นั่นแหละ ถ่ายน้ำ
เต้าน้ำพระตะเก้า
มันมี มันมีอยู่น้ำ ถ่ายน้ำ
บ่มีพีเลยเลยอยู่ในนะ มีแต่ขี้ดินเนาะ
มันก็ตกลงมาแต่พุ้น มันบูชา
ไข่งามจะเจอเนาะ แต่เบิ่งแต่แย่ง
มันมีสำหา มีไห้แบบนี้ มีชื่อเห็น
อายุคิดว่าฮอดบ่ 200 ปี ผมพระเนาะ 300 บ่ 300 ปี พร้อมเดียวกับพระบาง
เออ ออกแล้วเบิ่ง โอ้ ปกติแล้วกิ๊กนัวตะผู ไปเพราะมันยาก
คักๆ เบิ่งหาเลขมา
เออ เบิ่งเลขดู
หลาย
เพิ่นมักอยู่มาเลิกกันยังน้อย นึกๆ อยู่แล้วเจอเพิ่นนะ
พอรถ พอรถ เออ หลานก็คักรถ
เบิ่งแล้วเลขมันหลายหลางเลยเก่ง
มาโพด ครูบาอาจารย์โพด
เออ
ออกโพดตน เด็กๆ เด็กน้อยผู้คนมาแล้ว
เบิ่งแม่ เบิ่งแม่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
น้ำพระเลย
บ้านโพนก็เคยมี เคยเห็น
ได้แล้วครั้งนี้ งามเลยเนาะ
เออ งาม มาที่ถ้ำพระบาง
อยู่ถ้ำพระบาง
แล้วครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยม แล้วก็พดเดิดเกิดขึ้นมาในมื้อเดือน 11 แฮม 4 ค่ำ แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ขอเป็นสิริมงคลแก่
เต้าสิโยม
เต้าสิโยม ออกตัวญาติโยม ครูบาอาจารย์อุปถัมภ์ค้ำชู อันนี้ก็ได้มาปฏิบัติ อันนี้ก็ได้หลาย แล้วก็หากกะคดเลือดเกิดขึ้นมาในมื้อนี้
7 โมง วันที่เท่าไหร่
7 โมง
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
ลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกล
ที่ 2
วันที่ 2
ชมอยากเห็นอยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้
ที่ 2
เบิ่งได้มา
แฮม 4 ค่ำ
เบิ่ง แต่ลูกหลานลูก
แต่ห้ามแตะต้อง
ห้าม ในหมดลูกเคยเห็นเทื่อหูจักเทื่อ
ตั้งตั้งเสมอ
แต่ก็จะ
เห็นครับ
เดี๋ยวจะมันหลุด
มือเช็ด
คักคัก
งาม
งาม
งาม เอา ของวัตถุ
เดี๋ยวของวัตถุโบราณแต่เก่า จักเท่าใดศตวรรษและ สองสามศตวรรษพู้นแหละมา
ผลเด่นขึ้นมาในเวลานี้
แล้วละบ่
โดย
สาธุ
สาธุ
บ่มันยังเห็นโลด
คำพูดเลยอยากเสี่ยงโชคก็อธิษฐานเอาเด้อ
อธิษฐาน
เสี่ยงโชคอธิษฐานแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
คันเห็นเลขสามโตก็ซื้อตามนั้นเด้อ แม่ออกเด้อ
อยู่ไกล อยู่ไกล อยู่ที่เลิกก็เบิ่งเอาเนาะ
คันเห็น 731 ก็ซื้อ 731 ตรงๆ เด้อ
เดเบาะแล้วเด้ 73
ไปแห้งเลย
มันเห็นเม็ดแล้วนะ โอ้ นั่นนี่ เห็นทั่วโลกเลยแหละ
ไปเลย
เอาพระท่านขึ้นไว้
ตัวโห ตัวโห เลขกับตัวโห
พอบ่วันนี้
พอแล้ว พอแล้ว
สามโห
เอาขึ้น
เห็นหอยห่าน
อันนี้คือเครื่องหมายปริศนาที่แปลบ่ออก แต่ว่าในการเล่าต่อๆ กันมาแม่นหมายบ่อนไว้ไหเงินไหคำสมัยอันนาไปสร้างพระธาตุพนมอยู่ฟากของฟ้านั้น บ่อนที่เขาเจ้าเอาไหเงินก็มีหื้อเบิ่งจับเจอเด้พี่น้อง เป็นหลุมส่ำโบกควายนอนเลย เขาเจ้าจะมาสลักขี้หินเซอร์ภูหน่วยหนึ่ง อยู่เขตภูสังแฮเด้ บ่อนเครื่องหมายอันเขาเจ้าสักจะมาสักเซอร์ขี้หินตัวนี้เลยนี่ ขี้หินนี้มันมีสองโงน โงนพุ้นก็มีนี่ พุ้น ฟากโงนหินตัวนี้ไป ก็เป็นโงนหนึ่ง โงนนั้นก็สูงก็ส่ำโงนนี้แหละ ฟากกกไม้ไปพุ้น บ่อนนี้เป็นบ่อนเฮาแต่งอยู่ครัวกิน อันนะ เฮาป้อนบาตรหยาดน้ำแล้วก็พากันมากินข้าวอยู่นี่ แต่งอยู่ครัวกินอยู่นี่ อยู่ถ้ำนี่พี่น้อง อันนี้เป็นหลืบถ้ำงาม คักได้หลืบถ้ำนี่นะ ເປັນຮູບຖ້ຳບັກງາມໆເລີຍ. ເຮັດເພິ່ນນັ້ນນະໂຮມ ຕົ້ມນ້ຳ ຕົ້ມນ້ຳເຝີນະບໍ່?
ເຮັດແລ້ວນະ ມື້ສວຍນະ ເພນນະ.
ເບິ່ງເອົາໂຕ.
ອາຫານວ່າງ. ເລີຍເຍອະເຂົ້າກິນໂລດເນາະ.
ຟ້າເກມແລ້ວບໍ່ຟ້າ?
ໄຂວັນຢູ່ຂອງເຂົາ.
ຄ່ອຍໄປ ເຄາະເປັນເດັ່ນຫາຍ ເຄາະເຈັບເຄາະໄຂ້ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ບາດນີ້ຍົກຖວາຍ
ເຮັດສິ່ງເປືອເປີ້ນສະໜຳສະໄນ
ໄຫຼເຮືອໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າອັນນ່າ ເອົາເງິນຊະນີ້ປົດປ່ອຍ ປົດປ່ອຍອັນນ່າ ອັນບໍ່ດີອອກໄປຫັ້ນນະ. ຍົກຕົວຢ່າງວ່າ ຫາເງິນຫາຄຳບໍ່ໄດ້ກໍເຮີໄຫຼໄປມື້ນີ້
ຮັບໂຊກຮັບໄຊ ວິດປີນີ້ລະສົ່ງໄປ
ວິດ ແລ້ວກໍ
ເຫາະປະສົມປະສາ ແລະທີ່ບໍ່ລ່ຳບໍ່ໂລຍ ເປັນແມ່ພະຍາດໂລຄາ ເຈັບກະວິນໂຫ ສົ່ງໄປຕາມເຮືອໄຟ ນະ ກະວິດໄປເຄື່ອງລ່ຳຫ້ອຍໂລຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລູກເຕົ້າອາຈານນີ້ແຫຼະ ມິດໝູ່ຄູ່ຄົນມານີ້ແຫຼະ ເບິ່ງແຍງ
ມີແຮງມັນໝູ່ຄູ່ຄົນແຫຼະ.
ປົດປ່ອຍສິ່ງທີ່ບໍ່ດີອອກໄປ ໝົດຊິ
ປະລິປຸນນັງ ພົມມະຈາລິຍັງ ປະກາເສທະໂນ ກະຊາລັດຖະນັງ ກະໂລມະ.
ຈັບຫຼາຍໆຄົນເດີ.
ຂ້າມໄປກ່ອນ.
ອະພິເສເກ ສັບພະພຸດທານັງ ອາຄັບປະໂຕ ປະໂມທະຕິ.
ເພິ່ນປ່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສິ່ງທີ່ບໍ່ດີໄຫຼໄປເດີ.
ຕັງ ສຸໂຫຕິຕັງ ສຸຂະໂນ ສຸມຸຫຸດໂຕ ຈະ
ໄປ ໄຫຼນຳ
ກາຍະກຳມັງ ວາຈາກຳມັງ ປະທັກຂິນັງ
ໄປ
ມະໂນກຳມັງ ປະນິ
ປີງເສັ້ນຫຼາຍເດ້.
ປີງຫຼາຍເດ້.
ປະທັກຂິເນ ຊະຍັນໂຕ ໂພທິຍາ ມູເລ ສັກກະຍານັງ
ໄປເຮືອໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະໂຍ ໂຫ หิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง
มาคือทุกคนจะไกลคือเลย
สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง
สุกไปแห้งๆ ก็วิดไป มันเวิ้นแบบนี้นะ สุกไปอีก
ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ
กัตวานะ
แจ้ง
แจ้งอยู่
เห็นเพิ่นเม็ดสิเนาะ สาธุ
ขึ้น ขึ้น ปอ โตหึ่นแฮงอะเลย ปอ หึ่นไวอะเลย
ไปพุ้น ไปพุ้น ขึ้นไปเทิงพุ้น ขึ้นไปเทิงพุ้น
ไฟดอกบ่
นั่นแหละ บั้งไฟดอก
โอ้
ยกเพิ่มให้เฮาเลยน่ะ เพิ่มไม่เก่ง
โอ้ งามหลาย งามหลาย
เอาแล้ว ของชุมนั้นน่ะตกแล้วน่ะ
โอ้ยเนาะ
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ตามกงไม้ก่อนแล้ว ไปปล่อยต่ำ ขึ้นมาปล่อยอยู่เทิงพี่ เอาขึ้นมาพี่ นั่น
เลิกก็ไปนะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ได้พากันมาป้อนบาตรหยาดน้ำ เมืองเฮิงจะได้มาเฮ็ดบุญศีลกินทานพี่น้องเอ้ย อยู่ถ้ำพระบาง อยู่ดงอยู่ป่านี่แหละ แล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ เพิ่นนำพาไทบ้านเฮานี่ล่ะ ออกมา นำพาเพิ่นออกมา มีจูดบั้งกะโพ เพิ่นก็ซื้อมาแต่เวียงจันทน์พุ้นได้ แต่เฮาก็ได้เปิดหูเปิดตาได้เบิ่งเพิ่นจูดบั้งกะโพ ได้อันน่ะ ปล่อย
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็น
ปล่อยโคมไฟพร้อมพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่ดงอยู่ป่าเฮาบ่เคยเห็น
เอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอขอบเจอหลายๆ ที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอ ขอขอบเจอ